ผมก็งงว่ามันยกมือใส่หัวทำไมบอกทำท่าสวัสดี <laughs> มอน นักเรียนพม่าเราก็สอนมอญเราก็สอน <laughs> ฝรั่งเดี๋ยวมีฝรั่งมานะครับสอนหมด นะครับ ไม่เลือกสัญชาติไม่เลือกชนชั้นนะจ่ายตังสอนหมดพีรัตนะครับ โอ้โหโอ้พระเจ้า ลุยโคลนเสร็จก็มาล้างล้อ <laughs> นะครับ มีทั้งขี้โคลนนะฮะสนามเรา มาแล้ว VR4 อ้าวครูกำกับหน่อยเร็วครู พี่อ้วน มากำกับลูกศิษย์หน่อย มายืนตรงนี้ แรลลี่อาร์ต ทีมงาน VR4 ครับ ลุยขี้โคลนมาก็ล้างล้อหน่อย เอา กำกับ นะครับเดี๋ยวจะให้ครูอ้วนกำกับลูกศิษย์
อะ
ถามหน่อยว่าเหลือกี่รอบนะ
ไอ้ออยไอ้ชื่ออะไรนะที่ขับรถมอเตอร์ไซค์มา
ออย
ออย
เพื่อนขยับมานี่ดิเพื่อนมาดักตรงนี้
เอ้ออยมันได้
อ้าวจอดตรงนี้แหละ
4 ชั่วโมงยังออยอ่ะ
ปล่อย6 ชั่วโมงนี่ไงเจ้านี่ชั่วโมงที่9แล้ว
ก็เอามันถอยหลังมา
ก็นี่เดี๋ยวถามว่าเหลือกี่รอบต่อไปให้ฝึกถอยหลังแล้ว ถามนี่เหลือกี่รอบ
นี่ออยขับคันนี้เหรอ
อัน ฮะ อ้าวผิดแล้วงั้น
อันนี้ไม่ใช่ออยเนี่ย
ไอ้นี่เจ้าอุ้ม เอาถามนี่เหลือกี่รอบดักเลยดักฝั่งนู้นเลย ถ้าหยุดกับพี่อ้วนก็เตรียมเข้าเก็บเลย ครูก็จะกำกับนะครับสถานีแรกน่าจะผ่านให้ผ่านไหมครู
สวัสดีจ้าโอ้ย กี่รอบแล้วจ๊ะ
ถามแล้วค่ะ
สามแล้ว
ให้ผ่านไหมครูให้ผ่านป่ะ ฝีมือใช้ได้ไหม
สาวอยู่เลย
ไอ้เราสายเลยนะ
ฮะ
ยังชนกลวยเมื่อกี้อยู่เลย
นะ
งั้น speed แล้วก็เพิ่ม อะไรนะความละเอียดหน่อย นะ
เก็บงานนิดนึงความละเอียดสัญญาณไฟ สองรอบใช่ไหมอีกรอบเดียวใช่ไหม
รอบเดียวค่ะ
เอาไป อีกรอบเดียวต้องอุ้มนะครับ อ้าวเช็คดิ
ได้กี่รอบแล้วจ๊ะ ครบยัง สองรอบเนาะเดี๋ยวเราไปจอดตรงนู้นเนาะ จอด พักสักครู่แหละเนาะ
กระจกลงใช่ กระจกลงอยู่ไหนเอาลงมาดูรถดิ ปลดเกียร์ว่างลงมาดู โอ้โหแล้วไปให้ปีนยังไงเนี่ยมาดูมาดูมาดู โอ้โหนี่ ลงไปดู เมื่อกี้ปีนอะไร
เป็น
ปีนล้อยาง
ล้อยางครับ
ยางแตกเลย ดูกระจกด้วยเข้าใจยัง
ครับ
เอาไป อย่าให้ปีนอีกนะ เอาไปเลยไปเลยเร็ว เดี๋ยวนอกรอบแล้ว ออกขวาไปเลยออกขวาไปเลย